บ่แม่นนี่ผมให้มันตีรถนี่ให้พะเนียดพวก
บ่จะมาเว้าตีตับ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 คุย
ให้มันพังรถไปหยังพะเนียดป๋าแว่นนี่ให้มันตีไปหยัง
ยังว่า
อืม
สิซื้อน่วมมานำอยู่เอาน่วมมานำหมด
เออ
โอ้ทีมงาน
รุ่นน่ะ
บอกคนถือพะเนียดเนาะ
นี่คักเกิน
เออ
มันท่านก็เหยียบ
ฮะ
มาก็จะของนี่ให้มันตีรถ
ไปไหนพ่อ แจ๊กแต้ม
มันเข้าตีเนาะจนงึดละเว้ย
ไหนดูดิ
ตัวหมอนบอกว่ามันตีแต่พะเนียดตีแต่พะเนียดอ้าวมันบ่เหยียบความใจมันตีให้มัน
โอ้ได้ก่อนเพื่อนเลยนะตัวนี้เนี่ย
หมดรุ่นเดี๋ยวนี้ซื้อน่วมมาพร้อม
พังไปเลย นั่น
โอ้บ่ไหวบ่ไหว
บ่ไหวนี่นกคือว่าคน
นั่น
คนบ่ไหวเลยพะเนียดภาษาเนาะ
โอ้ยแม่นแล้ว
ไปเอาอีก
แม่นแล้วกินเอ็มร้อยน้ำเนาะ
ไปเอาอีกจังไหมเนาะคนละไม้ก็ยัง
เอา
โอ้ยไปเอาก่อน
ไป
อีกจักหมายหนึ่งเนาะ
เออไม้หนึ่งพอดีละไป
แล้วยักซี่แต้มก็เอามือเนี่ยซี่แต้ม
บู
แมนคืออยู่
อยู่ใส่ที่แท้อีพ่อ
อันนี้ซื้อตัวมาจากไม่ได้ซื้อตัวมาจาก
ซื้อตัวมาจากสายหาบ่เนี่ย
คนละกลุ่มสายหา
ครับ
อ่า
ผมมาจากเจษฎา
ครับ
ซื้อมาจากสายหา
ครับวันครับครับ
ใหญ่มากกลางฤดูกาล
โอ้เปลี่ยนฤดูกาลใหม่
เปลี่ยนแล้วดูกัน
พอมายิงประตูนี่ประตูนึงแล้วใหญ่มากเนี่ย
โอ้
มันคุ้มค่าตัวเนี่ย
68แล้วนาย68แล้ว
แต่ตัวใหญ่บ่น่ะ
ว้าว
อายุ 68แล้ว
เสียงใหญ่บ่น่ารอดเลยเนาะพ่อน้องตีเนาะ
68 ค่าตัวสูงตัวเนี่ย
ค่าตัวสูงแล้ว68
เออ
วาย
ปี
ประสบการณ์สูงแล้วเนี่ย
ใจสัปดาห์อีกเท่าไหร่บ่นี่
เออ เออ
เออ
มันเป็นธรรมดาเนี่ย
<laughs> เอาไปไปไปครับง่ายไหม
บ่แม่น
ไปครับไปครับ
พ่อว่า
อีกสักหมายหนึ่งเนาะ
ติดตามครับผมมันมา
ครับครับครับ
ไปไปไป
ครับผม
แวะกินข้าวก่อนบอกให้ยังไง
ไป ไม้นั่นเขาห่วงเขาว่าเขาเลี้ยงนกไว้อะ
กินข้าวกันครับ แล้วก็อีกสักหมายหนึ่งกับเมื่อเลย
บอลงไปหุ่นเลยลงไปโซนไกลไปเลย
เขาเลี้ยงนกไว้ลูกพี่
ที่
เขาบอกว่าอู้เลี้ยงนกไว้ห้ามต่อนกสันว่า
โอ
โทรบอกให้เราเอิ้นมาให้เบิ่งเด้มี
้
โอ้ยนี่เดียวเนี่ย
จักโตสัน
มันซื้อวางแดนก
ไปกินข้าวร้านไหนอ่ะ
ถามมันว่าเนี่ย
<laughs>
ก็นกลูกมันออกไข่อยู่
หมองร้านค้านบอก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ อาจารย์ที่ ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ สองทีมงานมารวมกันครับวันนี้ นี่ครับทีมงานผมอาจารย์เอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีมงาน ร้อยเมีย <laughs> มาเจอทีมงานนี้ครับเนี่ย
เลยเมียดา
งานการแวด
ทีมงานใดเนี่ย
โอ้
อนันต์นกเขาใหญ่ครับนี่อาจารย์แว่นเจ้าประจำครับ
อันนั้นครับอันนั้นครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับโอ้อาจารย์หมูใช่ไหมครับเนี่ย
เซียนหมูสายแห้ว
เห็น โอ้เห็นแต่ในคลิปนะไม่เคยเจอตัวจริงเลยเดียว
โอ้ยว่าเหี่ยวเสียดิ
เห็นแต่ในคลิป
อันนี้เซียนหมูสายแห้ว
นี่ครับ หัวหน้ากลุ่มเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
นี่อาจารย์อนันต์นกเขาใหญ่นะครับนะ
ครับ
ฝากติดตามช่องของอาจารย์อนันต์ด้วยนะครับเนี่ย
ผมอันนั้นนกเขาใหญ่ครับผม
สายป่าสายทุ่งนาได้หมด
ได้หมดครับ ว่าแต่มีทีมงานพาไป
<laughs> ครับมาเจอทีมงานไหนเนี่ย ทีมงาน
สายฝีมือเก่งครับ
สายห้า
สายห้าสายห้า
กลุ่ม
สายห้า
สายห้า
นี
สวัสดีครับสวัสดีครั่บ
พ่อหมอนครับสวัสดีครับ
ครับผม
ไปต่อด้วยกันบ่อยอยู่
ครับครับ
แล้วก็เจอ
อันนี้ซื้อมา200,000ได้หรอจาก
อาจารย์นี่ครับ
สายหาใส่
ลุยสัตว์
อาจารย์หนุ่ย
ได้ใคร
ก็ไม่เคยมาต่อด้วยกันทั้งทีเนาะ
ยังครั้งนี้ครั้งแรก
ครั้งแร กมาแจมกันครับเนี่ย
ครั้งแรก เจอ
เดี๋ยวบ่ายๆหรือเย็นรอดูผลงาน
แล้วมาเจออาจารย์ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
ฝาสายครับนี่เอาตัวใดมากมือนี่
เพชรพรบุรีครับ
เพชรพรบุรีไม่ได้ไปต่อป่าภูเขาแล้ววันนี้
วันนี้ไม่ได้ไป
พักก่อนเนาะ
ครั้งที่สอง สายไฟตัวนี้
ครั้งที่สองใส่ไปตอนนี้เรามาอยู่ที่บางปะมาสุพรรณบุรีนะครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่บางปะมะ
แม่นบ่
สีประจันสีประจัน
เอาสีประจันโอ้ยบ่ผิด
ว่าผิดว่าไม่ได้
บ่ผิดบ่ไม่ได้ศรีประจันสุพรรณบุรีครับ
บุรี
ขออนุญาตเจ้าถิ่นด้วยนะครับเนาะมื้อนี้เนาะ
ขออนุญาตเจ้าถิ่นด้วย
เจ้าถิ่นบางไอ้ศรีประจัน วันนี้มาคนละต่อสองต่อครับ
ต่อธรรมชาติ
ตัวใดเนี่ยพ่อหมอนเนี่ย
เอานี่ดอนไว้ดอนไว้
นี่ครับเจ้าดอนไว้ไปแข่งเมืองกาญเหรอบ่นี่มันบ่ตัวนี้
บอสตัวนั่นเอาตัว เก้าไปเอาบักด้วนไป
โอ้บักด้วนบ่แม่นหมอนี่บ่
เออบ่แม่นหมอนี่
ตัวนี้เจ้าดอนไว้
4-5 ตัวเอง ใหม่
ก็ถือว่าเป็นนกใหม่เนาะ
เออ
นี่ครับ แต่ของผมนะครับ ทีมงานผมมา4 คน
ก้อนใหม่
<coughs> นี่ครับ มาคนละต่อครับเนี่ย เอาละครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายครับ ยังไม่รู้ทางเข้าทางต่อเลยครับเนี่ย นี่นะครับ รอติดตามผลงาน กลุ่มของเราด้วยนะครับเนี่ย
นมนายเหยียบนวดนายเหยียบนะ
โอ้พะเนียดมีตำราครับพะเนียดมีครูนะครับ ตัวนี้ของพ่อหมอนเนาะ ใส่มาจากปีแล้วพ่อเนี่ย
โอ้ได้มาหลายปีแล้ว
แต่เนี่ยนะ
เออมาจากโคราช
มาจากโคราชครับ
เออโคราช
เดี๋ยวก่อนขึ้นนกมาชมพะเนียดก่อนครับนี่
เออ
โอ้เทินมาอย่างพอเนี่ย
ใช่เขาขึ้นเดี๋ยวมัน
นี่นะ
เออ
เป็นรูป คล้ายๆนี่เนาะ นี่มาหอดกลางล่างเนี่ย แสดงว่าเขาตรงมีตำรานะแบบนี้เนาะ โอ้ยคอนสายป่าล้วนๆ ที่ขึ้นได้เนี่ยขึ้นสายไฟบ่เนี่ย ขึ้นสายไฟก็ได้เนาะ
ต้นไม้ก็ได้ เรียกเลย
พะเนียดคลาสสิกครับพะเนียดคลาสสิก
อะไรกั้นร้านหมด ไม่ไผ่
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 ดูนี่นะเห็นอันนี้ของเพิ่นนะก็เลยมาเบิ่งนะบู๊ยของแท้ตัวนี้มา ละพะเนียดสายมาน้องเพิ่น
ที่แป๊กที่ไป
เอาครับเริ่มสว่างแล้วเนาะ
ชัดดีเนาะ
เดี๋ยวหาไม้เนาะเริ่มหาไม้เขาเนาะ
ไอ้ไข่
เออ
ที่แพ็คคู่อ่ะนี่ละพะเนียดนี่แหละ
บ่
พะเนียดนี่ละที่แพ็คคู่
อันนี้กับแพ็คคู่สองตัวเนี่ยนะ
เออ ตัวนึงจับนี่แม่นบ่ ตัวนี้บ่ลั่นแม่นบ่ตัวนึงมันเข้ามาตีนี่เกียบ
ปั๊บเรียบร้อยเลย
<laughs>
โอ้ของแท้เนาะ
บัว
เขาเป็นสายเสียมบ่
บ่ของผมโลกเสียมของผมเดี๋ยว
ไปครับเดี๋ยวรอเข้าหมายก่อนครับเนี่ยบรรยากาศได้แล้ว ไม่ ก็ไว้แต่
เราจะเปิดผ่าเตะกันนี่สู้เขาก็ได้ได้นี่
เดี๋ยวค่อยไปตัดสินผู้ใดได้แต้มหลายแต้มน้อย
เสียงชี้กันทอดชี้กันไม่เสียง
ไม่แรงก่อนอย่าว่ากันเด้อ
เออ เอาละครับ หมายสุพรรณบุรีนะครับนู่น อาจารย์หนุ่ยเดินไปทางนู้นนะครับ ของผมขึ้นเจ้ายอดเพชรตรงนี้นะครับ บางปะมาสุพรรณบุรีครับวันนี้เจอกัน นกขันข้างในแตกลุ่มๆเลยครับ เจ้ายอดเพชรตรงนี้เลยครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าจะ ได้แต้มกับเขาหรือเปล่านะครับวันนี้ เดินทาง มาเยือนถิ่นสุพรรณบุรีครับ รอลุ้นกันครับเอาละครับมีนกมาร่วมเจ้าพยัคฆานกอาจารย์เดียมแล้วครับ รออยู่ตั้งนานครับกว่าจะขึ้นมาได้ แต่จะเข้ามาตีหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มา เบิ่งนกสุพรรณมันดูเป็นตัวไหน อู้ทางพุ่นหลายหลายนกพุ่นนะแตกแซ่ๆอยู่พุ่น อู้เสียงหองดีขนาดวะ อย่าหนีนะอย่าหนีนะ
โอ้ยบ่ยางใส่เลย โอ้คุณน่ะนกขึ้นหลาย
หลายมึงมันบ่เข้ามาตีเองว่ะ รอลุ้นกันพักนึงครับเดี๋ยวถ่ายนานไม่ได้ขี้เกียจตัดวิดีโอ เอาครับมีนกมาร่วมเจ้ายอดเพชรแล้วครับ ขึ้นไม้สองนะครับ เมื่อกี้มี ขบวนทหารมานะครับ ยิงปืนปึ้ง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 นะครับ <laughs> แห่ศพทหารนะครับ เอาดิ่งหนีไปไหนอีกรอลุ้นกันครับ อยู่ด้านล่างนี้แหละครับ รอลุ้นกันครับ เอาขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไปแล้วครับ ตัวเล็กนิดเดียวครับนก เรียบร้อยครับ ได้แต้มแรกกับเขาแล้ว เสียงเล็กหองๆครับตัวนี้ เอาละครับแต้มแรกที่สุพรรณบุรีครับบางปะมานะครับโอ้ยลายสนับปีกถี่ยิบเลย ไม่รู้ว่าโยนกี่กุกนะครับแต่เสียงดีนะครับ เสียงเล็กหองๆเลยตัวนี้ เดี๋ยวเก็บนกครับเดี๋ยวขึ้นกันต่อ มาแล้วครับ เข้าร่วมเจ้ายอดเพชรอีกแล้วครับ ตอนนี้เปลี่ยนแผนใหม่ครับเอาใบไม้ออกนะครับ นกไม่ค่อยขันนะครับนก ต่อผมไม่ค่อยขัน ต้องเอาใบไม้ออกนะครับ ถึงจะร้องนะครับ นี่ครับขึ้นตรงนี้ครับ เสียงโตเลยครับนกป่าตัวนี้ เอายังไง โอ้นกเขาไฟชิงโดดไปแล้วครับ โอ้ เจ้าเสียงใหญ่กำลังจะมา เซ็งจริงๆเลย ครับเจ้ายอดเพชร <laughs> นกเสียงใหญ่กำลังจะเข้าครับโอ้โห นี่ชิงมาโดดก่อน นู่นเสียงใหญ่อยู่นู่นครับ มีสองตัวครับโอ้โหกำลังมันเลย เอาครับ เดี๋ยวปลดออกครับนกเขาไฟเดี๋ยวปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ไปแล้วครับนกป่ามาร่วมนกจานอ้วนแล้วครับตอนนี้ก็ โอ้ยางใส่เลยวะ ใกล้จะเที่ยงแล้วครับ โอ้หายคักวะ เสร็จ
โอ้ตีขนาดวะ เพื่อจะซักเลยเหรอ
ไปหาบักแหบแล้วครับ
โดดแล้ว เลยเอาฟังไหน ฟังคนฟังที่ โดดที่บ้าน ระยะ
เอาตั้งไหนล่ะ ซ้ายหรือขวา โอ้บักแหบคือคู่ดีเท่ามือนี่ไหม เออ
บ่ได้ออกโดนบ่จัก
โดด โอ้นกปลาเสียงซ้ำกันกับบักแหบเลย นี่บอกได้ไปนางเฝ้าซื้อปะเนี่ย
จังหวะ
เอารอลุ้นอีกแป๊บหนึ่งครับ เอาบักยอดเพชรมีนกมาร่วมแล้วครับคราวนี้ เปลี่ยนแผนใหม่ครับเอาใบไม้ออก เอาสู
เอาเลยรถไถกำลังมา
โดดได้เร็ว
รถไถกำลังมา <laughs> บ่ได้รุ่นนกได้รุ่นรถไถอยู่เนี่ย
เปล่าเด้อสูเปล่าเด้อ
ว่างหันกันที่โดดแล้ว นกเขาไฟมันโดดเหยียบอีกโอ้ยปีแนวมันนี่
บ่ได้รุ่นนกได้รุ่นรถไถอยู่นะ
มีนกน้อยอยู่ตัวหนึ่งน่ะ มึงจะเฝ้าขืดก่อนเด้อ
นั่นรถไถไม้ดีไว้พลอยแม่เอ้ย
ที่จะโดดอยู่ด้วยมันข่าวอยู่
มันใกล้เขาใกล้เขามึงขาดแต่สิโดดใส่นี่
โอ้ยเอาใบไม้ออกคนละเรื่องเลยวะ เอาโดดย้ำใดก็ย้ำนั่นแหละรถไถมาแล้วบัดนี้พลอยแม่เอ้ยบัดนี้
เอารุ่นถึงนกไถรถไถปะเนี่ย
เอารถไถหนีครับโอ้ปลอดภัย <laughs> แต่มันจะหูเนาะ
เอารถไถเลี้ยวแล้ว เลี้ยวฟังพุ่น เอาโดด
เอามาอีกตัวแล้ว
นกเอี้ยง
เปิมเวิม เพี้ย
เอาละเจอวงในเจ้ายอดเพชรแล้วครับ โดด แต้มสองมาจนได้ครับเรียบร้อยแล้วครับ ทางนู้นยังมีนกอีกนะครับเดี๋ยวผมไปขึ้นต่อนะครับ ไปครับเอาใบไม้ออกแล้วเล่นเลยครับโหไม่ชอบใบไม้นี่เอง เราก็หมานนะครับ แก้ไขใหม่ครับตอนแรกเอาใส่ใบไม้ไม่ขันอ๋อ
นี่ยังล่ะ
เคียงดากอีก เสียงดีอยู่เด้ตัวนี้ตั้งมีคารมบ่หูคือกันมีบ่มี พูดนกห้องอยู่เต็มอยู่ครับแต่นกเหนียวยังหักเลย ของจานอ้วนเมื่อกี้ก็ เงียรัด
สงสัยเพิ่นมาไล่เอา
แม่นบ่
แมนแล้วคน
โอ้เจ้าของบ้าน
เจ้าของ
มาไล่นกออก บ่ไปยังครับเดี๋ยวย้ายไม้นะ เป็นจังได ตัวผู้คือตัวแม่ คือกระเทยคือกระตุ๊ดั
ต วผู้นี่ละเมืองน้ำ
โอ้ โอ้โหดแต่ว่าหาตัวนี้ มันคู่ดีเลยเนาะ
อืม บ่มีบ่แต้มบ่เติมหยังบ่มี
โอเคครับ ไม่มีบัวดากบัวขี้อะไรเลย
ไม่มีเลย
เอาข้ามดำอยู่ดีอยู่ดอก เป็นไไร
อะไรหมดงามอยู่ งามอยู่
ทำนกเขาเนี่ยแหละครับ <laughs> เอาครับ <laughs> เรียกว่าสิวางใดเนาะ
เออ
มาแล้วครับยกโป้นะ ยังยกสองโป้ได้หรอ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
<laughs> ครับครับ
ให้มันป้าเออเนี่ย
เห็นตั้งแต่ได้เนี่ย
โอ้ตีคุณตัวเนี่ย
โอ้ยกปีกเลยป่ะเนี่ยเจ็บปีกเอาเทพนมป่ะเนี่ย
เอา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 
เสียงดีป่ะ
จัก
บ่ได้ยิน
เอา
มันสิปีเอาออกอย่าให้มันเห็ด
แข่งไงเหรอวะ
พวกปานกัน
เออมันสิหยามมาทีนี้มันบ่ได้เห็ดมันบ่เอาเด้ อย่าให้มันเห็ดคันมันจิกนั่นได้อยู่
เสียงหน่อยอยู่ด้วยเนี่ย
เออคู่กัน โอ้ไปว่าตัวนี้มันถือโดนแล้วนะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ผมก็ว่ามันตัวเมียมันมานอนเฝ้า
เอาคืนอีกทีล่ะ ขึ้นอีกไม้หนึ่งครับ นกกำลังเข้าเลยครับ โอ้ยนกหนีซ้ำ <laughs> นกกำลังหนีครับ
ปีแล้วเนี่ย
เอาละครับ บ่ายโมงกว่าๆแล้วนะครับ
หลอดตายทีนึงได้ดึงคอ
มาเจอทีมงาน
มันเสียสิน
ของอาจารย์อนันต์แล้วนะครับ
มันยิกเนียง
ทีมงานผมก็ได้
เนียง
จานเดียมได้แต้มก็
สองครับสอง
จานเดียมได้สองจานอ้วนก็ได้สองเนาะ
เพิ่งตีตื้นน้ำ
เพิ่งตีตื่นมา ผมก็ได้สองแต้มนะครับ
นี่โอ้ยางจุดขาลาก
อู้อากาศร้อนครับ อากาศร้อนเนาะ
ยางหน่อย
มาเจอทีมงานของอาจารย์อนันต์แล้วครับ ว่าไงครับ
สองแต้มครับผม
โอ้วันนี้ขนาดเลยวะ
สองแต้มก็ถือว่า
แต้มที่สาม
สบายใจเนาะ
ครับสบายใจแล้ว
<laughs> สบายใจแล้วอาจารย์แม่นเนี่ย
เห็นบ่นี่แต้มที่สามกำลังเข้านี่
ไปสกผสมศักดิ์ศรีแต่ไรลงอยู่มือนี่
โอ้ยังไงเนี่ยทุกเจียก็ได้สี่หาแต้มอยู่
บ่อยู่โขกอยู่ปลาเสียก็พะเนียดมันจะขายจากสาวสักพะเนียดแล้วมือนี่
ไปหาลอยไปเมาเลย
<laughs> นี่ดอกเนี่ย
เออ
ผสมศักดิ์ศรีมือนี่
ผสมศักดิ์ศรีเหรอ
มันว่าเป็นแนวหากินเจ้าของมันเอามานะมือนี่ว่ามันอุปกรณ์ เจ้าของอะนะมือ
นี่ไงครับเจ้าใบตรงนี้ครับ ปกติได้สามได้สี่ได้ห้าแล้วเด้เนี่ย
วันนี้เอานักซ่าหักมาครับ
เอาแต้มที่สามกำลังเข้าเห็นว่า
ได้ล่ะห่วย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 คือวางสั่น
รับเลยดี
นับไว้ก่อนรถนะ
โอ้ยนกจานเดียมขึ้นไปตรงนี้ครับนี่
เข้าฮอตสองตัว
เข้าหรอปะ
ยังไม่ทันถึง
เฮ้ยยังไงนั่นไง มาแล้วมาแล้วนกเอี้ยงสองตัว
โอ้ตัวนี้ยันนกเอี้ยงดิ
บ่ นี่ครับ ไอ พยัคฆาเนาะ พยัคฆาได้สองเหรอ มาตีตื่นมาหันนี่เองเมื่อกี้นี่เอง โอ้จวดดีขนาดวะ
นกหลาย
นกเยอะนกเยอะแต่เหนียว
เอาลงมาแล้วเริ่มลงมาแล้ว
ของผมใส่นู่นครับ
เริ่มลงมาแล้วเริ่มลงมาแล้ว
เจ้ายอดเพชรเล่นไม่ค่อยดีวันนี้ หลังจากผัดขน
มันเป็นนกอย่างเขาไฟบ่
เอารอลุ้นกันครับรอลุ้นของอาจารย์เอ็มก่อน
อันนี้ก็นกไฟยังปล่อยถิ่น
ว่าไงเพชรคอนบุรี ได้3 แต้มนะครับตอนนี้ปลาสายได้3 แต้มเลยเนาะ
ครับ
หมานกระมูเลยมือนี่
ว้าคนใดมาเรามี
นี่เด่น ไม่มีได้3หลายชุดแล้วเนี่ยเป็นตะเลี่ยงจักตัวบ่
บ่
โอ้นี่นี่ลายงามคืออย่างนี้
บ่เขาบ่มีเสียงสักตัว นั่งอยู่เฉย
มันมาเร็ว
เฉย
บ่
ยานเป็นนกตัวเมียอยู่
นั่น
มันไม่ได้ยินเสียงสักตัว
เฮ้ยมันก็ให้แต่ตีเฉยวะ เพชรคอนบุรี กูดูจริงๆ
ดูเส้นสอนนะบอย เต็มดำปิดดูดี
แบ่งไหมเนี่ย
หืม
ฮะ3 เท่า
เอ้ยซื้อมา2 ทียังไม่ได้เลย
เอาเหรอซื้อมา2 ทีไม่ได้เลยบ้า พะเนียดกะงามนกกะลอคนกะลออีกวะเนี่ย
บ่แก่แล้ว
บู๊ย
เส้นถอต้องดูดีๆเส้นดูเส้นถอดีๆเพราะปันหนวด
สวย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  เห็นแล้วเห็นแล้ว แล้วดุจริงๆด้วยนะ เพชรคอนบุรีครับ เป็นไงเก่งไว้รอบใหญ่ไหมไปถึงยัง
ยังไม่ถึงรอบใหญ่
ยังไม่ถึงนะ
แต่ว่ามันถ้านกกระลานตายเร็วกว่ารอบใหญ่
นู่นไอ้ใบจานแว่นก็เฝ้าอยู่นู่นนะ
ไอ้ใบจานแว่น
สมศักดิ์ศรีแล้วมื้อนี้มึง2 อาทิตย์แล้วเนี่ยบ่สมศักดิ์ศรีเนี่ย
นกมานั่งเฝ้าอย่างเดียวตอนนี้ครับ มันห่อนอยู่เดี๋ยวอีกสักหมายนึงเนาะอีกสักหมายหนึ่งก็กลับกับเมื่อแล้วเฮา
สาวขายกาแฟ
เอาละครับนี่โคตรหมานสุดแล้วครับอู้นกขันคามือคาพะเนียดเลยเว้ย ไปไปไปเดี๋ยวย้ายหมายสักหมายหนึ่งครับ
อยู่ก็จะของบ่ขันเด้
บ่
บ่ขันอยู่บ้านก็บ่ขัน
นกมันก็เลือกเจ้านายอยู่เด้อนกอะเลือกเจ้าของอยู่เด้
คิดดีก็อยู่ก็เราอยู่ว่าเจ้าของ
เอาละครับย้ายหมายย้ายหมายก่อนย้ายหมายก่อน เอาละครับตอนนี้มาพักกินข้าวเที่ยงตอนบ่าย 2 โมงกว่าๆครับ
เที่ยงบางเช้าบาง
เที่ยงบ้างเช้าบ้างบางคนก็เช้าบางคนก็เที่ยง นี่ครับมาครบทีมงานแล้ว พักผ่อนเนาะวันหยุดเนาะคนใช้แรงงาน
ใช่ครับใช่ครับ
มันมีอย่างเห็ดกับหาตอนกนี่แหละครับ แต่ตอนนี้มีนกมาเยอะอยู่หนึ่งตัวนะครับ <laughs> เนี่ยกันอยู่กกตะเดาเนี่ย บู๊ย กุกเดียว
เดี๋ยวเฟืองเดี๋ยวเฟือง
อุตส่าห์ไปใส่ไปฝุ่นบินมาอยู่หม่องคนกินเขาเนี่ยจักเป็นแนวใด เสียงดีอยู่เด้เสียงดีอยู่
มาแล้วมาแล้ว มาบ้าง
แม่น เอาครับกินข้าวกันครับ เดี๋ยวไปอีกสักหมายหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
หมายหนึ่งเอากลับบ้าน
กลับบ้านเลย
ที่มีผู้ใดรางวัลอยู่ด้วยมันเนี่ย
มีครับ รางวัลที่หนึ่งให้เลือกขาคุ้มกับตะไคร้ครับ
นี่
ตอนนี้มี3แต้ม2คนละต้องมีจดคู่ครับ
โอเคโอเค
ครับจดคู่ผมจดผมคู่ครับ
ลืมลงการแว่นก่อนก็ได้
เอาละครับแต้ม3 4 โมงเย็นครับมาจนได้ อ้าวพี่ จะอ้วนก็แต้ม3เหมือนกันเหรอ โอ้ มาแล้วครับ เสียงดีปะ วะ
เสียงไหนยินแต่คู่
โอ้ลายไหม แต้ม3เช่นกันครับว่าธรรมดาเลยเนี่ย เอาละครับระวังรถปลดนกครับ แต้ม3เช่นกันครับ
เหยียบ
เอาละครับ ทีมงานก็
ลิ้วตัน
ฮะมีหอดริ้วบ่
ตันโคโลเลย
เอ้า
ผู้เห็นนางเป่า
มันมาหานกจาเรียมอยู่หัน
เออดีละมันมาเกาะอยู่ดีหนังติ๊กไลเห็นมันเข่ามันติดเข่าแล้วเห็น
เออ มารวมทีมมาแล้วครับ สายเหนียวมานี่สายเหนียวฮักเนาะสุพรรณเนาะ
โอ้ยสุดยอดครับ
นกหลายคือกูอึ้งอีกคนวะ ได้3แต้ม4คนสั้นว่ะ นาทีสุดท้ายเลยนี่
เอาจากไหนเอาจากไหนครับนี่มีรางวัลนี่
เออโอ้รางวัลเพียบเลยครับเนี่ย วันนี้ meeting เล็กๆในขนาดยังไม่เตรียมพร้อมนะเนี่ย
ไม่เตรียมพร้อมเลยครับนี่
ลูกใจเย็นมาเล็งเห็นรางวัลเลยนะ มันจะกินข้าวเอง
เดี๋ยวรอบหน้าปลาสายก็ได้3เนาะ อาจารย์ม้วนก็ได้3อาจารย์หมูได้3เนาะ
ครับผม
หนึ่งสอง
ผมก็ได้3
สี่ให้มี4รางวัล
เออ
ไปให้ได้ถึงที่สี่ ไปได้ถึงที่สี่
เออ มี4รางวัลครับโอ้โห
ไปได้ถึงที่สี่ครับมี4รางวัล
งั้นก็แบ่งงานไปเลยมั้งเนี่ย ฮะ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากเลยไม่ต้องจดก็ได้มั้ง
ต้องจดแล้ว
เนาะ
มัดผ้าแล้ว
เออเอา3แต้ม4คน
ก็ได้อะ
เอาเป่ายิงฉุบดีกว่า
เดี๋ยวได้ผม
เพื่อเพราะว่ามันมีต่างกันนึงไงเนี่ยมันมีตะข่ายนี่ไง โอเคโอเค
ไม่ได้ซีเรียสหรอก
เออ
ไม่ยันต้องปลา
เอาละครับ สองทีมงานรวมกันครับวันนี้ร่วมสนุกกันเนาะ แต้มรวม15แต้มที่สุพรรณบุรีนะครับากกดติดตาม
ฝ
ช่องอนันต์นกเขาใหญ่นะครับแล้วก็ช่องบอยนกเขาใหญ่ด้วยนะครับเพราะว่า เราก็มาสนุกกันเนาะไม่ต้องซีเรียส สนุกสนานวันหยุด
รางวัลเล็กน้อยมอบให้
นี่ครับผมก็ได้รางวัล
รางวัลครับผม
โอเคครับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ครับผม สุดยอด